นะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ call center นะครับที่ได้เข้ามายุ่งกับ แท็กซี่เทวดานะครับเรามาฟัง นะครับการติดต่อกับแท็กซี่นะครับดูว่าแท็กซี่เทวดาเขาจะพูดอะไรกันบ้าง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด 9 ติดต่อเจ้าหน้าที่กด
ไอ้พวกนี้ call center
9 ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ
โอเคครับคุณว่าไงครับ
อะไรนะคะ
ที่คุณโทรมา
ค่ะแจ้งว่าอะไรคะ
ว่าพัสดุอะไรโดนอายัดอ่ะ
อ๋อค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าพอทราบหมายเลขพัสดุหรือเปล่าคะ
ไม่รู้เรื่องอ่ะนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
บริษัทเฟดเอ็กค่ะ
อยู่ที่ไหนฮะอยู่แถวไหน
สาขาภูเก็ตค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ ภูเก็ต แล้วยังไงเขาอายัดอะไรผมไปอ่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าได้สั่งอะไรไว้ไหมคะ
ไม่ได้สั่งหรอกโอ้ชั่วโมงนี้ไม่มีตังค์สั่งอะไรหรอกลูกเอ้ย เขาอายัดอะไรเราอ่ะ
เป็นทางเราโทรแจ้งผิดคนนะคะ
ฮะ
อาจจะโทรผิดเบอร์นะคะทางเราต้องขออภัยด้วยค่ะ
ไม่ทางเราอ่ะแล้วมีหมายเลขโทรกลับไหม เดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีว่าใครส่งอะไรมาให้ผมอ่ะ
ค่ะสามารถติดต่อมาได้เบอร์นี้เลยค่ะ
เดี๋ยวโทรกลับไปนี่ติดเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอกันนะ เพราะว่าไงนี่เขาฝากของผมไว้แล้วไม่รู้ว่าเขาส่งมายังหรือว่า มันจะโดนอายัดเห็นเขาบอกว่าโดนอายัดของ
ของค่ะขอทราบได้ไหมคะว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรอะค่ะ
อ๋อผม รับจ้าง เก็บเงินกู้อ่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ผมสั่งปืนไว้อ่ะแล้วเขาไม่รู้เขาจะส่งมาได้เปล่า
ค่ะค่ะอาจจะเป็นทางเราโทรผิดเบอร์นะคะ อ๋อสั่งปืนเหรอคะ
ครับผมสั่งปืนไปอ่ะแล้วเขาอายัดแล้วผมเดี๋ยวผมจะเอาใบปสป3เนี่ยไปให้เขาดูว่าโอเคปืนมันมีทะเบียน ผมจะติดต่อกลับไปเดี๋ยว
อ๋อค่ะ
ติดต่อคุณกลับไปคุณชื่ออะไรอ่ะ
นะ ไม่กล้าพูดเลยครับ <laughs> กลัว <laughs> นะครับเล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับแท็กซี่เทวดา เฮ้ยหากินง่ายๆเว้ยพวกนี้นะครับท่านใดนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับเป็นเหยื่อพวกมันนะครับ เพราะช่วงนี้ระบาดมากเลย call center นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเจอพวกนี้นะครับ คิดไว้ก่อนนะครับก่อนพูดอะไรก็ออกไปนะครับอย่าไปบอกหมายเลขบัญชีมันล่ะนะครับมันก็จะมาแบบอย่างเงี้ยแปลกๆนะครับแต่ที่ว่า เล่นกับผมบ่อยผมบอกตรงว่าผมมีเวลาว่างมากครับ <laughs> นะครับอยากจะมาคุยกับผมก็มานะครับถ้ามาดีก็ดีถ้ามาไม่ดีก็อย่างเงี้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับได้ระวังกับการเตือนภัยนะครับในพวก call center นะครับมิจฉาชีพนะครับ นี่พวกนี้แหละครับมาตอนที่ช่วงโควิดระบาดเรารู้ว่าเงินทองหายาก ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยนะครับจากโควิดและ รักษาเนื้อรักษาตัวอย่าตกเป็นเหยื่อกับพวก แก๊ง call center นะครับขอบคุณมากครับ จากแท็กซี่เทวดานะครับปาตีนะครับ ขอบคุณครับ